อ่า เนยหนูโพสเลยโพส อ่าน่ารักมากเนย
เดี๋ยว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 แป๊บนึง
พี่ครับขนมขนมเราให้ได้ไหม หรือว่าให้ได้กับทีมงานอย่างเดียว
ให้ได้กับทีมงาน
อ๋อโอเคเพราะว่าผมเตรียมขนมกับตุ๊กตากับอะไรมาให้เต็มเลย เดี๋ยวแต่ว่าให้กับทีมงานได้อย่างเดียวใช่ไหม
แล้วสมุดลายเซ็นพี่แจ็คอะขอลายเซ็นพี่แจ็คอะ
มีมีมีครับเดี๋ยวยื่นให้ได้เลยใช่ไหมครับ
ยื่นตอนหลังก็ได้
เอาปากกาด้วย มีการ์ด